เดี๋ยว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 ไอ้ เปิดกาชากัน ได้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 ทอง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 ฟังเพลงก่อนแล้วกัน ได้ทั้งวันนะ โอ้ย คน คนยิงหลุดอะไร ตู้เออทำไมหลุดอะไรไม่ใช่อันนี้ตู้ตู้ถาวร กูลุ้นว่ากูจะได้ใครเท่านั้นแหละ โอ้ยที่ ปาก อี แจ้งไปก่อน จบแล้วมึง กูขอได้ตัวแล้วกันนะ อย่างน้อยก็เอาได้เอาไปลงไปเล่น อาวุธ ได้หนัง กูเพิ่งได้อาวุธมา W W W คอ L Engine อะไรนะ เอาเลยไหม ตอนนี้อย่างโกงยังไม่มา ใครวะ โอ้โหพ่อไอ้ ไอ้เลยสะใจมึงแล้วสิ เหี้ยมีทำไปสองอันเลย โอ้ย บัสเตอร์ ใช่ โอ้ย
ごきげんよう。私のことはルーシー様とでもお呼びなさい。
เชียร์ลูซี่ตัวแรก ดีเว้ย กูจะไม่ว่าเลย ไม่ว่าเลยดูนะ เปิดครั้งแล้ว ไม่ว่าเลยถ้ากูมีแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยชีวิตไอ้สัตว์ ขัดแม่งเลยแม่งเหี้ยมันใส่ ให้ใครใช้เนี่ย โอ้โห